ฮัลโหล สวัสดี วันนี้เรามีกิจกรรมมาแจก เอ้าทำไมไม่เข้าวะ แป๊บนึง เออ นั่นแหละ นี่ วันนี้จะมีกิจกรรมมาแจก ให้ทุกคนเนี่ย พิมพ์เลขที่ใต้คอมเมนต์นะ ก็บอกมาว่าอยากได้เลขอะไร พร้อมกับเหตุผลที่อยากเล่น ว่าเล่นทำไมหรือเพื่ออะไร นะ เราก็อยากรู้ตัวเองว่าเหมือนกัน นะ อย่างเช่น ได้เลขที่ต้องการ อย่างเช่น ได้สิบนะ ขอสิบ อ่ะ ขอสิบ ถ้าไม่ได้เนี่ย สามารถลงใหม่ได้ ไม่ว่าติดกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ไม่ลำเอียงนะ อ่ะ โอเค แต่ถ้าเราเนี่ย ขอสอง ก็คือเราจะไปกดติดตามทุกคน เดี๋ยวเรากดติดตามให้แล้วนี่หว่า กดไลค์สิบคลิป โอเคไหม สิบคลิป ถ้าไม่ได้หนึ่งคลิป โอเคไหม มาเดี๋ยวเราจะลองดูใหม่ ชอบ โอ้ครั้งนี้ได้ยี่สิบกว่า อ่ะ กดก็มีแค่นี้นะ มาขอมาเล่นกันเยอะๆนะ เอ๊ะ เดี๋ยว เออ บ๊ายบาย